สวัสดีน้องทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติกันเนาะแล้วก็ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ อย่างแรกเลย ตรีโกณมิติพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเจอแล้วจะกลัวกลัวมากนะครับแบบตอนเรียนม.1 มาเงี้ยรุ่นพี่ก็จะมาบอกว่าเฮ้ยตรีโกณเนี่ยเป็นคณิตศาสตร์ที่ยากที่สุดในโลกเลยนะ จริงๆมันก็ไม่น่าใช่นะมันมียากกว่านี้นะครับ โอเคเราจะมาดูกันในเรื่องของตรีโกณนะครับว่าตรีโกณมันคืออะไรเนาะ ตรีโกณนะครับถ้าเกิดว่าน้องเคยเรียนตอนสมัยม.ต้น หรือว่า ประถมเนี่ย เคยเรียนก็น่าจะ เคยเห็นนะครับเป็นอัตราส่วนอะไรแปลกๆสักอย่างหนึ่งเนาะ ไออัตราส่วนตรงนั้นนะครับเราจะเรียกมันว่า สามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยม มุมฉากลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มันจะมีมุมนะครับ จะมีมุมนี้เป็นมุม A ปึ๊บ แต่ละด้านมันก็จะมีสัญลักษณ์ของด้านมาเป็น A B C นะครับ ทีนี้ A เนี่ย เราจะเรียกว่า ด้านตรงข้าม มุม A ด้านตรงข้ามมุม A นะครับ ด้าน ตรง ข้าม มุม A หรือเราเรียกสั้นๆว่าคาบ เนาะ คาบ นะครับB บ้าง B เนี่ยเราจะเรียกมันว่า ด้านประชิดมุม ด้าน ประชิด มุม A เพราะว่าอะไรเนี่ยมัน B มันชิดมุม A ใช่ไหมครับ A มันตรงข้ามใช่ไหม เนาะแล้วเราก็มองอย่างนั้นแหละ ก็จะเรียกสั้นๆว่า ชิด นะครับ ทีนี้ C อันสุดท้าย เราจะเรียกมันว่าด้าน ตรงข้ามมุมฉาก ด้าน ตรง ข้าม มุมฉาก โอเคนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าฉากก็ได้ เนาะหลังจากเราได้อย่างนี้แล้วครับเราก็จะมาหาอัตราส่วนพื้นฐานกันนะ อัตราส่วน พื้น ฐานนะครับ เราควรจะเรียนพื้นฐานกันก่อน เนาะพื้นฐานไซน์คอสแทนคืออะไรนะครับแล้วค่อยไปอะไรที่มันลึกๆ นะครับพื้นฐานของเราจะมีแค่ประมาณ3ตัวเนาะก็คืออันแรกครับ sin a อ่ะเราให้มุม a มาใช่ไหมก็ มองเป็น sin a sin a เนี่ยก็คือ นิยามของมันนะครับคือข้ามฉาก ข้ามส่วนด้วยฉาก นะครับอันนี้คือนิยามของมัน ข้ามฉากคืออะไร คือ นี่ข้ามคือ a ใช่ไหม ฉากคือตรงนี้คือมุมฉากนะครับ ฉากคือ c ถูกไหมครับเราก็จะสามารถเขียนออกมาได้เป็น a ส่วน c นะฮะคือข้ามฉากเนาะ ทีนี้ cos บ้างเดี๋ยวเขียนตรงนี้แล้วกันไม่พอ cos นะครับ cos a cos เนี่ยนิยามของมันคือชิดฉาก ด้านชิดส่วนในด้าน ฉากเนาะ ด้านชิดคืออะไรคือ b ถูกป่ะฉากก็คือ c ถูกไหมครับ ทีนี้อันสุดท้ายคือ tan a เท่ากับอะไร มีใครจำได้ไหม ข้ามชิดครับ ข้ามส่วนด้วยชิด อันนี้คือ tan a เนาะ ข้ามก็คือ อะไร a ชิดก็คือ b นั่นเอง โอเคนะครับ เราก็จะได้อัตราส่วนตรีโกณแล้วเนาะอันนี้เป็นพื้นฐานก่อนนะเอาเป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับ โอเคเมื่อเราได้พื้นฐานง่ายๆกันไปแล้วนะเราจะมาดู ส่วนกลับกันบ้างนะครับ ส่วนกลับ โอเคแต่ก่อนที่จะไปส่วนกลับนั้นนะครับ พี่จะมา เน้นย้ำอะไรนิดนึงดอกจันไว้นะครับ อันนี้อ่านว่า sin อันนี้อ่านว่า cos ถูกป่ะแต่ชื่อจริงๆของมันคือ cosine ครับชื่อเต็มๆนะแต่ว่าเราจะนิยมเขียนกันเพียงแค่3ตัวข้างแรกเนี่ย แล้วก็อ่านว่า cos อันนี้คือคนไทยอ่านนะครับแต่ถ้าเป็นต่างชาติเขาอ่านกันเขาจะไม่มีใครอ่านว่า cos คือไปพูดกับฝรั่งเนี่ยฝรั่งจะไม่รู้ว่าไอ้ cos คืออะไรเขาจะรู้ว่า cosine cosine ถ้าพูดว่า cosine เนี่ยเขาเข้าใจเลยโอเคนะครับ ส่วนอันนี้ tan นะครับก็คือ tan เลย โอเค tan นะครับ เอามาดูส่วนกลับกันหน่อย อย่างแรก เรามีอัตราส่วนของไซน์ใช่ไหมครับไซน์เมื่อกี้คือ a ส่วน c ใช่ไหมจากเมื่อกี้ ถ้าเราต้องการหาส่วนกลับของไซน์ล่ะ นะครับเราจะสามารถบอกได้เป็น โคไซน์ cosec cosec sec cos นะครับ เขียนสัญลักษณ์มันจะเป็นชื่อเต็มก่อนนะเดี๋ยวชื่อเต็มก่อน ส่วนกลับของมัน cosec นะครับแล้วชื่อย่อของมันจะย่อเป็นแบบนี้ครับ C S C นะครับ ส่วนกลับของไซน์คือ cosec โอเคนะครับ นิยามของมันคือ cosec A เนี่ย มันก็คือส่วนกลับของไซน์ก็คือ1ส่วน sin A นั่นเอง นะครับหรือเราเขียนเป็นสัญลักษณ์เมื่อกี้ก็เป็น c ส่วน a เนาะอันนี้คือ cosec นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอา sin A กับ cosec A มาคูณกัน ให้เดาจะมีค่าเท่าไหร่1ครับ ตรงนี้ให้น้องจำมาเลยก็ได้ว่า ส่วนกลับนะครับส่วนกลับของตัวมันเองกับตัวมันเองเนี่ยคูณกันจะได้1โอเคไหม ส่วนกลับ คูณ กับ ตัว มันเอง ส่วนกลับอันนี้คือส่วนกลับของโคเซกเนาะเป็นของโคเซกนะครับไม่ใช่เป็นของ โคเซกถูกแล้วส่วนกลับเนี่ยเป็นของโคเซก แล้วก็ตัวมันเองก็คือไซน์นะครับ ส่วนกลับคูณกับตัวมันเอง ได้ เท่ากับ1นะครับอันนี้จำไว้ แล้วถ้าเกิดว่า มันเป็น1ส่วนไซน์อย่างเงี้ยเราก็ต้อง นิยามเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันเป็นอัตราส่วนใช่ไหมไซน์เนี่ย ห้ามเป็น0นะครับถ้าเป็น0ก็คือมันจะกลายเป็น1 1ส่วน0เนี่ยไม่นิยาม เนาะ มันไม่มีในคณิตศาสตร์นะครับ โอเค ทีนี้เราไปดู อันต่อไปในเรื่องของ ส่วนกลับของ cos บ้าง อันที่2 ส่วนกลับของ cos นะครับดู cos ก่อน cos A ลืมยัง cos ชิดฉากถูกป่ะก็เป็น b ส่วน c นะฮะ b ส่วน c นิยามของ cosec นะครับไม่ใช่นิยามของ โคไซน์นะครับที่เป็นส่วนกลับ ของมันก็คือ sec โอเค sec a จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน cos a เนาะ หรือว่าเขียนเป็น ตรงนี้ก็จะกลายเป็น c ส่วน b นะครับ โอเคไหมครับแล้วก็ ถ้าส่วนกลับกับตัวมันเองคูณกันเนี่ยมันจะต้องได้1เนาะซึ่งส่วนกลับกับ ตัวมันเองเนี่ยต้องใช้มุมเดียวกันด้วยนะครับ ถ้าเป็นมุมอื่นเนี่ยไม่ได้เนาะ โอเค แล้วก็อย่าลืมว่า cos ตรงเนี้ย ต้องไม่เท่ากับ0นะครับเพราะมันเป็นอัตราส่วนอยู่ถ้าเป็น0ก็ นะเรียบร้อย โอเคมาดูตัวที่3นะครับ ตัวที่3เนี่ยจะเป็นของ tan a นะครับ tan a ก็คือ ข้ามชิดถูกปะก็เป็น a ส่วนด้วย b นะครับ ส่วนกลับของมันเราจะเรียกว่า cot นะครับ1ส่วน tan a เนาะ cot หรือ cotan cotangent นะครับชื่อ tan เต็มๆเนี่ยมันคือ tangent นะ แต่เขาก็เรียกสั้นๆว่า tan นะครับ โอเคแล้วก็ ตรงนี้เราก็จะเขียนให้เป็น b ส่วน a นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดตัวมันเองเนี่ยคูณกับ ส่วนกลับของมันจะมีค่าเท่ากับ1เสมอเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะว่า tan เป็นอัตราส่วนอยู่ถูกไหม tan a ก็ต้องห้ามเป็น0นะครับเป็น0ไม่ได้เป็น0เนี่ยเสร็จเลยเนาะ สมมุติเราดูกลับด้านเราดู tan a เท่ากับ1ส่วน cot อย่างเงี้ยดูกลับกันอย่างเงี้ย cot ก็ต้องห้ามเป็นอะไร ห้ามเป็น0นะครับ โอเคไหม ทีนี้ครับมันจะเป็น ตัวพิเศษ นะฮะ tan เนี่ย tan A เนี่ยมันจะเกิดจาก sin ส่วน cos เห็นป่ะมันสามารถเกิดจากอันนี้ได้ sin ส่วน cos นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม cos อยู่ข้างล่างถูกป่ะ เน้นย้ำไว้หน่อยว่า cos a เนี่ย ห้ามเท่ากับ0เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเราดูเป็นส่วนกลับของ tan นะ ก็เป็น cos a ถูกป่ะ cos a ก็แค่สลับเศษเป็นส่วนเนาะ ก็กลายเป็น cos a ส่วนด้วย sin a โอเค cos a ส่วนด้วย sin a เนาะ แล้วก็ sin เนี่ยถ้าเกิดว่าดูเป็น cos เนี่ย sin ก็ ห้ามเป็น0เด็ดขาดถ้าเป็น0เนี่ยจบเลย โอเคนะครับ เรามาทบทวนมุมกันหน่อย พี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคย ท่องกันนะครับว่ามุมแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีค่าเท่าไหร่เนาะ เรามาลอง ดูมุมกันหน่อยครับ sin cos tan นะครับมุมที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับจะเป็นมุม30องศา มุม45องศา มุม60องศาอันเนี้ยจะเจอกันบ่อยมาก นะฮะ เวลาไปเรียนที่โรงเรียนอาจารย์ก็จะชอบบอกว่าให้ท่องไปเลยนะไอ้มุมพวกเนี้ยมันต้องใช้ถูกไหมแล้วเราก็เป็นไง ท่องปะไม่ท่องครับ ตีตารางก่อน โอเค มาดูกัน นะครับ ที่จะมีสามเหลี่ยม3ตัวนะครับตัวที่1สามเหลี่ยมอันนี้จะมีมุม30องศา นะครับ ด้านนี้เป็นด้าน A เนาะ ด้านตรงนี้จะมีค่ารูท3 2แล้วก็1นะครับ มุมตรงนี้ก็เป็นมุมฉากเลยนะ A B C นะครับ ไซน์เรามาดูไซน์กันไซน์คืออัตราส่วนของ ข้ามฉากถูกปะข้ามก็คือ1ฉากก็คือ2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีค่ากับ1ส่วน2โอเค cos บ้างครับ cos ก็ชิดฉากถูกไหม ก็จะเป็น root 3ส่วน2 tan ข้ามชิดถูกไหมครับข้ามมุมชิดมุมก็คือ1ส่วนด้วย root 3นั่นเอง โอเคแล้วก็จะมีสามเหลี่ยมอีกอันหนึ่งนะครับ อันที่2อันนี้จะเป็นมุม45องศา นะครับ มุมเหมือนเดิม A B C นะครับแต่ตรงนี้จะเป็น1 1แล้วก็ root 2มุมครับ ไซน์ข้ามฉากใช่ไหมข้าม1ฉาก root 2นะครับ แป๊บหนึ่ง1ส่วน root 2หรือ root 2ส่วน2ก็ได้นะครับcos 45บ้าง cos ก็คือ ชิดฉากใช่ป่ะก็คือ1ส่วน root 2เหมือนเดิม ครับ หรือ root 2ส่วน2นั่นเองสังเกตเห็นนะครับว่า sin 45กับ cos 45เท่ากันเนาะ tan 45ครับ ข้ามชิดถูกป่ะมีค่าเท่ากับ1มา1ส่วน1เรามาดู สามเหลี่ยมสุดท้าย ซึ่งจะเหมือนกับสามเหลี่ยมรูปแรกครับแต่มุมเป็นนี้ เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ รูท3 1 2เหมือนเดิม นะครับ มาดูไซน์30ครับ ก็เป็น มุมใช่ไหมมุมฉากก็คือรูท3ส่วน2 cos ชิด ฉากก็คือ1ส่วนด้วย รูท2นะครับแล้วก็ tan คือ ชิด ข้ามชิดถูกปะข้ามก็คือรูท3ชิดก็คือ1นะครับก็เป็นรูท3เท่านั้นเองเนาะ วิธีท่อง มันเยอะถูกไหมครับเราจะมานั่งท่องอย่างเงี้ยมันก็เยอะนะครับแต่พี่ถนัดท่องนี้มากกว่าเนาะท่องเป็นตารางอะไรอย่างเงี้ยเลยคือจะจำยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีจำให้ง่ายๆคือลองมาดูครับ sin cos tan ใช่ป่ะพี่จะใส่1 1 1หมดเลย1 2 3อย่างเงี้ยครับ sin 30 45 60ก็1 2 3แล้วก็ใส่ส่วน2ส่วน2ส่วน2ให้หมดแล้วก็ใส่ root ใส่ root ใส่ root มาใส่ root เดี๋ยวก่อนใส่ root ข้างบน ใส่ root ใส่ root ใส่ root นะครับก็จะได้แล้ว sin 30 45 60นะครับ root 1ส่วน2 root 1เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1เนาะมาถอยออกมานะครับ ก็จะเป็น1ส่วน2 root 2ส่วน2 root 3ส่วน2โอเค มา cos บ้าง cos คือ สลับกันเนาะก็เป็น root 3ส่วน2แล้วก็อันนี้ก็ดึงลงมาเลย root 2ส่วน2แล้วก็ root 1ส่วน2นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายคือ tan tan คือ นะฮะเราจะจับอันเนี้ยอัตราส่วนกัน เห็นว่าตัดกันถูกป่ะ มันก็จะกลายเป็น1ส่วนด้วย รูท3อันนี้ก็อัตราส่วนกันมันก็จะตัดกันเหลือ1อันนี้ก็อัตราส่วนกันนะครับ2ตัด2นะครับก็จะเหลือรูท3นั่นเอง เนาะวิธีท่องง่ายๆนะครับเอาใหม่พร้อมกัน1 2 3ใส่รูทใส่รูทใส่รูทส่วน2ส่วน2ส่วน2โอเคไหม แล้วก็สลับสลับ ดึงลงมาเลยแล้วก็แทนก็คืออัตราส่วนอัตราส่วนอัตราส่วนแล้วก็ตัดเลขเอา นะครับมันก็จะเป็นการท่องที่ง่ายขึ้น เนาะ